สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องกินเที่ยวสบายสบายสไตล์เมียฝรั่งกับมาดามหน่อย มื้อนี้ว่าง มาดามว่างก็เลยพาพี่น้องมาเม้ามอยซอยก้าวประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง มาติดตามชีวิตรักโควิด-19 เนาะค่ะพี่น้อง และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทอง เน็ตไอดอลที่ชื่นชอบมากๆ พาพี่น้องมาติดตาม เพราะว่าว่างงานหลายค่ะพี่น้อง ว่างงานหลายก็เลยพาพี่น้องมาเว้ามาคุยเนาะค่ะพี่น้อง มาติดตามเพิ่น ย้อนว่างงานบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายก็เลยได้เบิ่งแต่คลิปค่ะพี่น้อง เป็นคลิปที่เน็ตไอดอลที่ติดตามค่ะพี่น้อง เป็นบุคคลที่น่าติดตาม แล้วก็ติดตามมานาน แล้วก็เบิ่งแล้วก็บ่เบื่อ ยิ่งอยู่บ้านบ่มีหยังเฮ็ดนี่ก็เบิ่งแต่คลิปค่ะพี่น้อง เบิ่งแต่คลิปว่าผู้ใดเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแหน่ ก็เลยติดตามเพิ่นนั่นนะค่ะพี่น้อง ก็เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาง่ายๆ สบายๆ บ่เครียด บ่ซีเรียสเนาะค่ะ เอาผู้ใดมีเวลาว่างก็มาเบิ่งมาฟัง เพราะว่าเหตุผลที่มาดามหน่อยอยากเล่านี่ก็คือมาดามหน่อยว่าง พอว่างแล้วก็เบิ่งแต่คลิปนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะเน็ตไอดอล หลายคนที่เป็นเน็ตไอดอล แต่เราจะดูเพื่อเบิ่งแล้วมีความสุขกันนะค่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วบ่เบื่อ เบิ่งแล้วอยากเบิ่งอีก เบิ่งแล้วอยากมีความสุขนำเพิ่น อยากเฮ็ดได้แบบเพิ่น อยากมีแบบเพิ่นแบบนั้นนะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอามาเว้าพี่น้องฟัง ก็เลยพาพี่น้องมาติดตามเน็ตไอดอลคนดังที่เบิ่งแล้วบ่เบื่อค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทอง เป็นคู่รักโควิดอย่างที่เอิ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เบิ่งแล้วบ่เบื่อ เบิ่งแล้วมีความสุข เบิ่งแล้วเฮ็ดให้มีแรงจูงใจ มีแรงกระตุ้น มีเรี่ยวมีแรง มีความสุขค่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วยิ่งเพิ่นเฮ็ดคลิป มื้อหนึ่งเพิ่นเฮ็ดหลายคลิป มาดามหน่อยก็ติดตาม บ่ว่าสิเป็นช่องของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นเฮ็ดหลายช่อง แล้วก็แพรวพราวแสงทอง เพิ่นก็เฮ็ดหลายช่อง มาดามหน่อยก็ติดตามทุกช่องค่ะพี่น้อง เพราะว่าว่าง แล้วก็มักเป็นเน็ตไอดอลที่ชอบมากๆ ก็เลยติดตาม ก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าถามว่าอันใดที่พี่น้อยติดใจคัก ที่เบิ่งแล้ว แค่เห็นโปรไฟล์ เอ้ย แค่เห็นหน้าจอขึ้นก็มีความสุขแล้ว นี่คือเป็นการที่เพิ่นทำคลิปอยู่เถียงนาค่ะพี่น้อง อยู่เถียงนา อย่างที่บอกเพิ่นมีไฮ่มีนาหลาย แล้วก็เพิ่นน่ะไปเฮ็ดคลิปอยู่เถียงนา ไปกินปลา ไปกินข้าว ไปเฮ็ดหยัง แต่ว่าคลิปที่ชอบที่สุด คลิปที่อยากเลียนแบบ คลิปที่อยากทำตาม คือคลิปที่เพิ่นมีเถียงนาน้อย แล้วเพิ่นก็ไป บ่ว่าสิฮ้องเพลง บ่ว่าสิกินข้าว บ่ว่าเพิ่นสิพากันไปเฮ็ดหยังอยู่เถียงนาน้อยนะคะพี่น้อง ไปกินข้าว เอาขนมจีนไปกิน เอาส้มตำ เอาปิ้งปลา เอาหยังไปกิน แล้วไปเฮ็ดคลิป แล้วก็ไปนั่งอยู่ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านเพิ่นขอซื้อที่นำแม่เฒ่าเนาะ ขอซื้อที่กับแม่ของแพรวพราวนั่นล่ะ ขอซื้อที่แล้วเพิ่นก็ถมที่ มาดามก็มีความรู้สึกว่า พอได้เบิ่งแล้วนะคะพี่น้อง เบิ่งแล้วมีความรู้สึกอินไปนำ อินไปนำ สมมุติว่าเจ้าของเป็นคนในนั้นเลยแหมค่ะพี่น้อง ถึงขนาดนั้นนะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามีความตื่นเต้น มีความอยาก มีความกระตือรือร้น มีแรงจูงใจ อยากเป็น อยากเฮ็ดคือเพิ่น สมมุติว่ามาดามหน่อยมีเวลาไปซื้อที่ซื้อทาง แล้วก็ถมที่ถมทาง มาดามหน่อยก็สิลากสาดไปปูกิน เอาน้ำ เอาส้มตำ เอาบักม่วง เอาหยังไปกินอยู่หม่องเฮ็ดบ้านเจ้าของนั่นล่ะค่ะพี่น้อง หม่องถมดิน หม่องหยังก็ อันนี้ก็คือเป็นการตื่นเต้นไปนำเพิ่นพี่น้องค่ะ ตื่นเต้นไปนำเพิ่น อันนี้คือช็อตเด็ดที่ถ้าเพิ่นเฮ็ดคลิปอันใดก็ตาม ที่อยู่ทุ่งนา ที่อยู่เถียงนาน้อย ที่อยู่เพิ่นเฮ็ดเป็นเถียงเนาะ อันนั้นมาดามหน่อยมักมักค่ะพี่น้อง บ่ว่าเพิ่นสิไปกินหยัง ไปเฮ็ดหยังอยู่เถียงนาน้อย มาดามหน่อยก็สิเปิดเบิ่งแล้วเปิดเบิ่งอีก บ่ว่าสิกินข้าว บ่ว่าสิเฮ็ดกับข้าว บ่ว่าสินั่งอยู่ข้างนอก พอเวลาว่างอะ มาดามหน่อยก็สิเบิ่ง เบิ่งตรงนั้น เพราะว่าหยัง เพราะว่าอยากเฮ็ดคือเพิ่น อยากก๊อปปี้คือเพิ่น อยากมีเถียงนาน้อย อยากไปกินข้าวอยู่เถียงนาน้อย ใต้ฮ่มไม้ ฮ่มม่วง ฮ่มนั่นฮ่มนี่ แล้วก็หาของไปกินแบบนั้นนะคะ อยากมีชีวิตแบบนั้นค่ะพี่น้องค่ะ อยากมีคือเพิ่น อยากเฮ็ดคือเพิ่น อยากไปเฮ็ดคลิป อยากมีเถียงนา อยากไปเฮ็ด ซึ่งมาดามหน่อยก็วาดหวังไว้ว่าถ้ามีโอกาส ถ้ามีเวลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิไปหาซื้อที่ซื้อทาง ถมที่ถมทาง แล้วก็สิปลูกเถียงนาน้อย ขุดสระ หากิน เฮ็ดคลิปแบบนั้นล่ะค่ะพี่น้อง อันนั้นคือสิ่งที่มาดามหน่อยอยากเฮ็ดอยากเป็นคือเพิ่นเนาะ ทีนี้อันที่สองค่ะนี่พี่น้อง อันที่สองที่บอกว่าติดใจอีหยังมากมายนะ ติดใจช่วงหลังๆนี่ที่เพิ่น หลังจากที่เพิ่นเปิดตัวว่าเพิ่นเป็นคู่รักกันนี่เนาะ ช่วงโควิดนี่ล่ะพี่น้อง ที่เพิ่นเปิดตัวว่าเป็นคู่รักกัน แล้วเพิ่นก็ฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งอยู่ในห้องนั่นนะค่ะพี่น้อง ฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งในห้องในเตียงที่เป็นธรรมชาติที่เหมือนกับเพิ่นหยอกเพิ่นล้อกัน ทำท่าด่ากัน ทำท่าโน่นนี่ มันเป็นอะไรที่ เป็นหยังที่มัก เป็นหยังที่อยากเป็น อยากมีความสุขแบบนั้นค่ะพี่น้อง มีความรักจุ้งจิ้งมุ้งมิ้ง อย่าลืมว่าคนที่ใช่ทำอะไรก็ คนที่ใช่ทำอะไรก็ถูกต้อง คนที่ใช่ทำอะไรก็น่าติดตาม คนที่ใช่ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของมาดามหน่อยที่ติดตามเน็ตไอดอล เน็ตไอดอลนี่หมายถึงว่าเป็นเน็ตไอดอลที่ติดตามมานานนะคะ ทั้งสองท่านเลย ทั้งสองคนเลย ทั้งบ่ว่าน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ตั้งแต่สมัยเพิ่นอยู่ฟินแลนด์ บ่ว่าน้องแพรวพราวตั้งแต่เพิ่นเป็น เด็กน้อยอายุน้อย เด็กอายุน้อยที่มีพลังเสียงสุดยอด แล้วก็เป็นหมอลำ เป็นหมอลำซิ่งประมาณนั้นนะคะพี่น้อง ซึ่งที่ติดตามครั้งแรกก็อย่างที่พี่น้อยบอกว่า ติดตามของแพรวพราวครั้งแรกเนี่ยคือสมัยที่ลาวไปออกรายการทีวีต่างๆ พุ้นล่ะค่ะ ตั้งแต่ก่อนนะเนาะ ลาวก็ไปออกทีวีต่างๆ นั่นนะคือติดตามมาแต่ต้น เพราะว่าเป็นคนที่อายุน้อยที่มีพลังเสียง หน้าตาก็น่ารักตอนนั้นน่ะ หน้าตาก็น่าฮัก ก็เลยได้ติดตามมา ก็เลยยิ่งเขามาเปิดตัวว่ามักกันกับ เป็นแฟนกันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็นเน็ตไอดอลที่ติดตาม แต่ก่อนก็จะติดตามทางเฟซบุ๊กค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ไลฟ์ เพิ่นก็โน่นเพิ่นนี่ เพราะว่าเพิ่นเป็นการทำกิจกรรมเดียวกันกับมาดามหน่อยเฮ็ดอยู่ คือเพิ่นกินตำบักหุ่งอยู่เมืองนอก เฮ็ดอาหารการกินอยู่เมืองนอก ไปเก็บเห็ด ไปเก็บหยังตามปงตามป่าประมาณนั้นนะคะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ถูกเชิญไปออกงานหลายงานประมาณนั้นนะ ซึ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือเพิ่นเป็นเด็กอายุยังน้อย 10 กว่า 14 15 14 15 ประมาณนั้นนะคะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นสามารถที่จะพูดจาฉะฉาน มีคอนเทนต์ดีๆ ที่จะมานำเสนอให้พี่น้องติดตาม สามารถที่จะดึงดูดคนมาฟังได้ประมาณนั้น คือทั้งๆ ที่เป็นเด็กน้อยอยู่ค่ะพี่น้อง ทั้งๆ ที่เป็นเด็กน้อยไปจากเมืองไทยไปอยู่กับแม่ แม่ได้แฟนฝรั่งแล้วก็ไปอยู่กับแม่แบบนี้นะคะพี่น้อง แต่ว่าเขาก็มีคอนเทนต์ดีๆ ที่สามารถที่จะดึงผู้คนทั่วโลก สามารถที่จะไปให้ไปดูไปติดตามเพิ่นแบบนั้นนะคะพี่น้อง ก็เลยเป็นการเน็ตไอดอลที่ฝังจิตฝังใจ ยิ่งช่วงหลัง ยิ่งเมื่อคืนนี้ตอนล่าสุดมา ที่พี่น้อย <laughs> เบิ่งอย่างคักก็คือเพิ่นบังคับให้กันใส่ชุดนอนน่ะนะคะพี่น้อง แพรวพราวก็ใส่สีครีม สีน้ำตาลอ่อน แล้วเพิ่นก็บังคับให้อันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นใส่อันชุดสีชมพูนั่นนะคะพี่น้อง แต่ว่าหน้าตาเขาใสๆ พี่ก็อินไปนำเพิ่น พี่ก็ลุ้นไปนำเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นนี่ก็น่ารักนุ้งนิ้งฟุ้งฟิ้งกันเป็นตาฮัก ดูแล้วอ่ะ คือคนที่ว่างงานค่ะพี่น้อง ยังก็บ่ได้ว่าคนอื่นหรอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดว่างงาน ผู้ใดเข้าไปเบิ่งน่ะ มันก็สิมีความสุข มันก็สิเหมือนกับว่าคลายเครียดได้ อย่างมาดามหน่อยอยู่บ้านก็จักหน่อยก็เปิดตู้เย็นหาของกิน แล้วลูกก็เฮ็ดกับข้าวให้กิน แบบเฮ็ดกับข้าวให้กิน เฮ็ดขนมนมเนยให้กิน ก็เปิดแต่ตู้เย็นกินแต่ของกิน แล้วก็เปิดอันแล็ปท็อปไว้เพื่อที่จะเบิ่งคลิปนะคะพี่น้อง เบิ่งทุกคลิป โดยเฉพาะเน็ตไอดอลเนี่ยจะเบิ่งตลอดเลย บางทีก็เบิ่งคลิปหนึ่ง สอง สามรอบ สี่รอบก็มีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะ เว้าสู่พี่น้องฟัง เหตุผลคือว่างงาน บ่ได้เฮ็ดหยัง เวลาว่างหลาย ดูคลิป ดูนู่นดูนี่ ก็เลยมาเม้าท์มอยให้พี่น้องฟัง เพราะว่ามาดามหน่อยเองก็บ่คิดบ่ออกคือกันว่าเราสิเอาคอนเทนต์อะไรมาเสนอ มานำเสนอให้พี่น้องเนาะค่ะพี่น้อง ว่าอยู่แต่บ้าน ถ้าสิบอกว่าออกไปข้างนอกหลายบ่ ออกไปข้างนอกก็อยากออกไปอยู่ค่ะ หาปูหาปลาหาหอย แต่มันออกไปยังบ่ทันได้ เพราะว่าลมมันแรงค่ะพี่น้อง ลมมันแรงอยู่ประเทศสวีเดนตอนใต้เนี่ย มีแดดแต่ลมแรง อากาศยังหนาวอยู่ อากาศยังประมาณ 4-5 องศา 6 องศา บางทีก็สูงนิดหน่อย แต่มันก็คือลมค่ะพี่น้อง มันลมแฮง มันเฮ็ดให้บ่เป็นตาออกไป เวลาเฮาสิเฮ็ดคลิปอยู่นอกบ้าน มันก็ลมแฮงค่ะพี่น้อง ก็ต้องรออีกจักหน่อยก็จั่งสิออกไป ฉะนั้นมาดามหน่อยว่างก็เลยคิดหาคอนเทนต์ ก็บ่ฮู้ว่าสิเอาคอนเทนต์อันใดมาเว้าสู่พี่น้องฟัง ก็เลยได้แค่มาเล่าสู่พี่น้องฟังในความที่เพิ่นเป็นเน็ตไอดอลที่น่าติดตามค่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วบ่เครียด เบิ่งแล้วบ่ซีเรียส เบิ่งแล้วม่วน เป็นแบบบ้านๆ เป็นคู่รักที่ ถ้าสิบอกว่าใหม่ก็บ่ใหม่หรอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ถึงขั้นอยู่ใกล้ชิดกันมาเป็นปีๆ แล้วเนาะ เพียงแต่ว่าเพิ่นใหม่เพราะเพิ่นเพิ่งมาเปิดตัวช่วงโควิด-19 นี่เอง มันก็เลยเป็นการดังไปอย่างที่พี่หน่อยบอก เขาก็แน่มาก เขามาเปิดตัวในช่วงที่ไม่มีงานโชว์ ไม่มีงาน เพราะว่าอย่างแพรวพราวแสงทองเขาเป็นหมอลำซิ่งที่อันดับต้นๆ ที่พี่น้องให้ความสนใจ ถึงเพิ่นมีงานถึงเดือนปีหน้า ถึงปีนี้ทั่วปี ปีหน้า แต่ว่าช่วงมันเจอโควิดนี่มันก็เลยเป็นการงดอัตโนมัติเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยได้ทำการเฮ็ดคลิป เฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ แล้วก็คนส่วนมากก็เป็นคนว่างงาน พอว่างงานแล้วก็เฮ็ดให้เฮาบ่เครียด ถ้าเฮาได้เบิ่งแล้วในคลิป ทุกคลิปที่เพิ่นลงก็บ่เครียดบ่หยัง มีแต่อยากติดตาม มีแต่อยากเบิ่งแต่ละมื้อ เช้ามากะ เวลาของสวีเดนนี่มันจะตามหลังประเทศไทยอยู่ 5-6 ชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดคลิปแล้ว พอมาดามหน่อยตื่นนี่ก็สิเป็นประมาณว่าช่วงบ่ายของเพิ่นแล้ว ประมาณนั้นนะคะพี่น้อง ก็เลยมาได้ติดตาม มาได้ติดตามแล้วก็เฮ็ดให้ชีวิตเจ้าของม่วนซื่นโฮแซว บ่มีการเครียด มีแต่ม่วนไปหน้าแบบนั้นนะคะพี่น้อง มีแต่ม่วนกับม่วน อันนี้ก็เว้าสู่พี่น้องฟังซื่อๆหรอกค่ะพี่น้อง เพราะว่ามาดามหน่อยคิดคอนเทนต์ไม่ได้ บ่ฮู้ว่าสิเอาอันใดมา คันผู้ใดอยากให้คุยเรื่องอิหยังก็ลองส่งซิกมาแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าหาคอนเทนต์ยังบ่ได้ ก็พยายามที่จะแค่ยกตัวอย่างเล่าสู่ฟังในกรณีเน็ตไอดอล ซึ่งถ้าเป็นอยู่เมืองไทยปานนี้พี่หน่อยก็ลงท่งลงนาล่ะ มาดามหน่อยนี่ก็คือสิบ่ได้อยู่บ้านหรอกค่ะพี่น้อง ก็สิพุ้นละ ลงท่งลงนา ลงหาปูหาปลา กินปูกินปลาพุ้นล่ะค่ะ เพราะว่ามักแนวนั้น อย่างที่บอก เพิ่นลงคลิป เวลาเพิ่นเฮ็ดคลิป ถ้าเพิ่นเฮ็ดอยู่เถียงนาน้อยนี่ มาดามหน่อยเบิ่งคลิปหนึ่งเนี่ยบ่ต่ำกว่าสองสามเทื่อพุ้นเด้ค่ะพี่น้องค่ะ นั่นคือมักหลาย มักคักอยู่ โอเคนะคะพี่น้อง สำหรับคนว่างงาน สำหรับคนที่บ่ซีเรียสอีหยัง สำหรับคนที่มีเวลาก็จั่งเบิ่ง จั่งเว้า จั่งเมาท์ จั่งมอยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสบายๆ ชีวิตนี้มันก็ถือว่าไม่มีอะไรแน่นอนล่ะค่ะพี่น้อง วันนี้มีลมหายใจอยู่ถือว่าดีที่สุด พรุ่งนี้จะมีลมหายใจหรือเปล่า เฮาก็บ่ฮู้เนาะ ฉะนั้นก็เอาให้มีความสุขนะวันนี้ อย่าเครียด อย่าซีเรียส ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นประมาณนั้นแหละ พยายามเซฟตี้ตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพเจ้าของ ให้ทุกคนพ้นภัยพ้นทุกข์จักมื้อหนึ่งก็สิ สักวันหนึ่งก็จะมีข่าวดีดีขึ้นหรอกค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็เน็ตไอดอลคือกัน กรณีคู่รักโควิดที่เราเอิ้นฉายาเพิ่นนี่กะมาลุ้นกันอยู่ค่ะพี่น้องว่าสิเป็นพ่อเป็นแม่น้องโตเกียวมื้อใดน้อ มื้อใดน้อ สิแสดงความยินดีกับเพิ่นแบบนั้น อันนี้ก็ลุ้นอยู่ค่ะพี่น้อง ลุ้นคักลุ้นแหน่ ฮ้ายก็ลุ้นหวยพุ้นเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นค่ะพี่น้องค่ะ โอเค ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องที่ติดตาม จั่งใดก็เดี๋ยวสิหาคอนเทนต์ดีๆ ล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิเอาแบบใด เดี๋ยวสิเว้าสู่พี่น้องฟังสำหรับเน็ตไอดอลหลายๆ คนที่เข้าไปดูค่ะ ที่มาดามหน่อยเบิ่ง เห็นคลิปเพิ่นไม่ว่าใหม่ไม่ว่าเก่า เดี๋ยวสิเอามาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ